ล่าสุดเป็นแบบนี้ เปิดภาพล่าสุด น้องพีเจทำอึ้งใบหน้าตอนนอนหลับ หอบความหล่อมาด้วยตั้งแต่วันลืมตาดูโลกเลยสำหรับน้องพีเจเด็กชาย พิสราพงษ์เกษตรศิลป์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของดีเจพุฒ พุฒิชัย และจุ๋ย วรัทยา ตอนนี้โตเป็นหนุ่ม 9 เดือนแล้ว พัฒนาการเติบโตอย่างก้าวกระโดด เลี้ยงง่ายมาก ซึ่งทุกวันพ่อพุฒแม่จุ๋ยก็จะคอยอัปเดตให้พี่ๆแฟนคลับติดตามเป็นประจำ และคลิปล่าสุดของน้องพีเจเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลมากๆ กับออร่าความหล่อที่เปล่งประกายแม้ขณะนอนหลับ ทั้งผมที่ดกดำ โครงหน้าที่ชัด จมูกโด่งเป็นสัน ช็อตนี้ FC รุ่นเล็กรุ่นใหญ่โดนตกกันเป็นแถว อีกทั้งก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนยิ้มตามด้วยความเอ็นดู หลังคุณแม่คนสวยจุ๋ย วรัทยา โพสต์คลิปอัปเดตพัฒนาการวัย 9 เดือนของลูกชาย น้องพีเจ ที่ตอนนี้เริ่มคลานแล้ว ทันทีที่คุณแม่จุ๋ยปล่อยลงพื้น และให้สัญญาณปล่อยตัวว่าเริ่มคลานได้ น้องพีเจก็ออกตัวคลานด้วยความคล่องแคล่วว่องไว เห็นได้ชัดว่ากล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาแข็งแรงสุดๆ เพราะลูกน้อยคลานเร็วมาก ถึงขั้นที่ว่าคุณแม่จุ๋ยคลานตามจับแทบไม่ทัน ส่วนคุณพ่อพุฒ พุฒิชัยที่นั่งดักรอรับอยู่ที่ฝั่งตรงข้าม ก็ออกปากชมด้วยความทึ่งว่าลูกชายคลานเร็วมาก ไม่อยากจะคิดถึงสเต็ปต่อไปว่าหากลูกชายถึงวัยเดินได้ จะบันเทิงขนาดไหน เพราะแค่คลานก็ตามจับแทบไม่ทัน